สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับ โปรแกรมรายการใหญ่ๆ ไม่มีลงเตะกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอลเล็กบอลน้อยนะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้ผมจึงคัด สาม ทีมนะครับ มาฝากกันนะครับ ในบอลเล็กบอลน้อยว่าจะมีคู่ไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์บอลสุดมันเร้าใจ แอดตามนี้ได้เลยครับ เอาละครับทีมแรกที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไปได้เลยครับวันนี้จะมีโปรแกรมบุกไปเยือนทีมอย่างลูตันทาวน์นะครับซึ่งเกมคู่นี้ความน่าสนใจก็คือเป็นเกมเพลย์ออฟของเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับคู่นี้นะครับทางฝั่งทีมอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าดีมากๆครับเจ็ดเกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการนะครับพวกเขาชนะคู่แข่งไปถึงหกนัดด้วยกันนะครับส่วนอีกหนึ่งเกมพวกเขาเสมอนะครับไม่แพ้ใครมาเจ็ดนัดติดต่อกันกำลังอยู่ในช่วงผลงานที่ดีเลยนะครับฤดูกาลปกติก็จบฤดูกาลด้วยการเป็นอันดับที่สามนะครับส่วนทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างลูตันทาวน์นะครับผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีนะครับสามเกมหลังสุดนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับโดยเกมที่แพ้นะครับเป็นการแพ้กับทีมอย่างฟูลแลมไปถึงศูนย์ประตูต่อเจ็ดนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับดูในเรื่องของฟอร์มการเล่นในช่วงหลังนะครับทีมเยือนอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ก็ถือว่าคงเส้นคงวากว่านะครับและฤดูกาลนี้เจอมาในฤดูกาลปกติก็เป็นทีมอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ด้วยนะครับที่ไม่แพ้มาทั้งสองเกมนะครับเล่นในบ้านตัวเองก็ชนะมาแล้วก็เล่นเกมเยือนที่ลูตันก็เสมอกันมานะครับดังนั้นคู่นี้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ไปดีกว่านะครับ ทีมที่สองครับที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเบนฟิก้าไปได้เลยนะครับวันนี้จะมีโปรแกรมบุกไปเยือนทีมอย่างปากอสเดอเฟเรล่านะครับก็เป็นเกมลีกนัดสุดท้ายแล้วนะครับของศึกฟุตบอลโปรตุเกสแล้วก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมส่งท้ายของดาร์วินนูนเยสด้วยนะครับผมก็เชื่อว่าเกมนี้ครับดาร์วินนูนเยสเองก็น่าจะอยากทำผลงานให้ดีเลยครับเป็นการส่งท้ายสวยๆกับทีมอย่างเบนฟิก้านะครับบุกไปเยือนทีมอย่างปากอสเดอเฟเรล่านะครับสี่เกมหลังสุดเน่ามากครับไม่ชนะใครเลยดังนั้นคู่นี้นะครับเบนฟิก้าเชื่อว่าน่าจะบุกไปชนะทีมอย่างปากอสเดอเฟเรล่าได้นะครับน่าจะยิงชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปด้วยนะครับคู่นี้เชียร์ทีมอย่างเบนฟิก้าไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างอาร์สโคลี่ไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนทีมอย่างเบเนเวนโตนะครับคู่นี้ครับก็เป็นการเพลย์ออฟครับของศึกฟุตบอลเซเรบีอิตาลีนะครับหาทีมเลื่อนชั้นนะครับเข้าสู่ฟุตบอลเซเรียอิตาลีนะครับแต่รอบนี้นะครับก็เป็นรอบแรกอยู่นะครับทีมอย่างอัตโคลี่นะครับก็ถือผลงานช่วงหลังนี้ทำได้ดีมากๆนะครับไม่แพ้ใครมาห้าเกมติดต่อกันและก็ทีเด็ดของพวกเขานะครับอยู่ที่เกมในบ้านนะครับไม่แพ้ใครมาแล้วเก้านัดติดต่อกันนะครับดังนั้นความแน่นอนตรงนี้ถือเป็นจุดที่ได้เปรียบด้วยนะครับได้เล่นในบ้านในเกมนี้ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างเบเนเวนโตผลงานช่วงหลังไม่ดีเลยครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการนะครับแพ้ไปถึงสี่นัดด้วยกันดังนั้นเกมนี้นะครับซื้อความแน่นอนของบอลเจ้าบ้านอย่างอัสโคลี่ไปดีกว่านะครับเล่นในบ้านเกมนี้เชื่อพวกเขาน่าจะสามารถชนะได้นะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะครับก็มีทีมอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับเบนฟิก้าและก็อาร์สโคลี่นะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ